เอาหมานหมานเดี๋ยวพี่น้อง เฮ็ดเผิงเขา งามคักเฮ้ยหมานหมานดอกบักใหญ่ เออปุ่น ออกขึ้นหมดแล้ว ปุ่น เก็บโซ่เนี่ยบัดนี้เออพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกงามแม่งปุ่น
โอ้ขาหลุดออกอีกคือเก่า
อืม
ฮะ
หมาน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 
สู้ ดอกหลุดออกจากกันเบิด
เคลียร์ที่ล่ะพี่น้องเลย
อืม อืม ปาด
หมานแห้งหมานแห้งมาเนี่ยได้แกงเลยพี่น้อง อ๋ออ๋อ คลิปนี้ก็ สิหาเห็ดต่อเอาใส่กระตาก่อนพี่เด้อพี่น้องจ้ะ พี่ หมานเลยพี่ หมานหมาน คลิปนี้ก็สั้นนี่เนาะพี่น้องหาเห็ดต่อก่อนคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดี